พองขึ้นตามลำดับคือเมื่อคนตายเนี่ยมันก็ต้องพองนับตั้งแต่สิ้นชีวิตไปเหมือนสูบที่เต็มด้วยลมฉะนั้น เหมือนกับไอ้ล้อรถจักรยานล้อรถยนต์ต่างๆสูบลมเข้าไปมันก็ พองขึ้น ซากศพที่มีสีเขียวปริขึ้นไปทั่วเรียกว่า วินีละแปลว่าเขียววินีละนั่นเองชื่อว่าวินีลกะ ท่านไม่ได้เห็นซากศพที่เขียวคล้ำนั้นหรือ อีกอย่างหนึ่งซากศพที่เขียวคล้ำนั้นนับว่าน่ารังเกียจเพราะเป็นของปฏิกูลสกปรก โอ้จริงๆเราก็มีเทวทูตอีกอันหนึ่ง แต่อาจจะไม่เห็นก็คือปฏิกูล เป็นของน่าเกลียดไม่งาม อยู่ในตัวเราแต่ว่ามันมองเห็นยาก เพราะว่ามันปกปิดด้วยเครื่องแต่งตัวด้วย อะไรต่างๆแต่มันก็มีนะเครื่องปฏิกูลของปฏิกูลเหล่านั้น มันมีอยู่ที่ไหนอ่ะ มันก็มีอยู่ใน อาการ32นั่นแหละเกสาโลมานะขาทันตาทะโจคือธาตุดินและธาตุน้ำคำว่าน้ำเหลืองไหลได้แก่ซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มโอ้เอานี้ ตายหลายวัน อธิบายว่าซากศพที่เปื้อนไปด้วยน้ำเหลือง ที่ไหลออกจาก ที่ที่แตกปริ อธิบายเทวทูตที่3เนี่ย ธรรมดาว่าสัตว์ตายก็ย่อมเหมือน บอกเป็นความหมายอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดูข้าพเจ้าถูกทอดทิ้งไว้ในป่าช้าผีดิบ แต่ก่อนนี่ เป็นมหาเศรษฐีใหญ่นะ แต่ก่อนนี่เป็นเสนาบดีใหญ่ตอนนี้ ตำแหน่งนั้นช่วยอะไรไม่ได้ถูกทิ้งไว้ในป่าช้าผีดิบ ถึงความเป็นสภาพที่พองอืดเป็นต้นข้าพเจ้า กลายเป็นเช่นนี้ก็เพราะไม่พ้นจากความตาย ก็แลไม่ใช่แต่เฉพาะข้าพเจ้าเท่านั้นแม้พวกท่าน ก็ไม่พ้นจากความตายเหมือนกันเหมือนอย่างว่าความตาย มาถึงข้าพเจ้านอน พองอยู่เนี่ยฉันใดความตายก็จะมาถึง พวกท่านได้ ฉันนั้น ท่านที่ดูรายการนี้อยู่ รู้ไว้ซะด้วยว่า ความตายกำลัง เคาะที่กะโหลกท่านแล้วนะ เพราะความตายนั้นย่อมมาถึงได้ในวันข้างหน้าแน่นอนขอให้ท่านทั้งหลายจงทำ แต่ความดีเถิดด้วยเหตุนั้นสัตว์ ตายนั้นจึงจัดเป็นเทวทูต บอกความจริงให้รู้ว่า เราตาย ท่านก็ต้องตายเหมือนเรา ทีนี้มีปัญหาว่าใครถูกถามถึงเทวทูตและใครไม่ถูกถาม ใครจะได้ไปเจอเทวทูตบ้าง เทวทูตนี่คือพญายม แล้วก็ใครไม่ถูกถาม ตอบว่า ถามว่าใครได้รับการไต่ถามถึงเทวทูต ตอบว่าบุคคลใดทำบาปไว้มาก บุคคลนั้นตายแล้วไปเกิดในนรกทันทีที่ตายนั่นแหละ พอจุติจิตดับปฏิสนธิก็เกิดในนรกเลย ไม่ต้องไปเจอพญายมนะ เพราะว่าบาปมันมาก มันก็ให้เกิดเลย แต่บุคคลใดทำบาปไว้นิดหนึ่ง นิดหน่อย บุคคลนั้นย่อมได้การไต่ถาม เกี่ยวกับเทวทูตนี่ เขาก็เปรียบเทียบว่า อุปมาเหมือนราชบุรุษจับโจรได้พร้อมทั้งของกลางเลย ก็ย่อมลงโทษที่ควรทำทันทีไม่ต้องวินิจฉัย ไม่ต้องวินิจฉัยลงโทษเลยก็ มันกำลังขโมยอยู่อะแต่ผู้ที่เขาสงสัย จับได้ไม่เคย เห็นว่าเขาขโมยนี่แต่สงสัย เขาจะนำไปยังที่สำหรับวินิจฉัยต้องไปที่ศาล บุคคลนั้นย่อมได้รับการวินิจฉัยฉันใดข้ออุปมานี้ก็ฉันนั้น เพราะผู้ที่มีบาปกรรม นิดหน่อยย่อมระลึกได้ตามธรรมดาของตนเองบ้าง ถูกเตือนให้ระลึก จึงระลึกได้บ้าง ลึกเองก็เก่งมีสติ แต่เมื่อคนเขาเตือนก็มีสติ พญายมนี่แหละจะเป็นผู้มาเตือน ก็มีตัวอย่าง หลายอย่างหลายตัวอย่าง ตัวอย่างผู้ที่ระลึกได้ตามธรรมดาของตน ไม่ต้องให้ใครเตือน ในการระลึกได้เอง และถูกเตือนให้ระลึกนั้นมีสองแบบนะ ก็มีตัวอย่างว่าทมิฬชาวทมิฬ อยู่ในเกาะลังกาชื่อ ทีฆชยันตะระลึกเองได้ตามธรรมดาของตนเล่ากันว่าทมิฬนั้นเอาผ้าแดงบูชาเจดีย์ละฟ้าอากาศเจดีย์เจดีย์สูง ถึงฟ้าเลย ที่สุมนคีรีมหาวิหารนี่ เอาผ้าแดงไปบูชาเวลาเราไปเจดีย์ไหนๆก็ ควรจะเอาธงเอาผ้าเอา อะไรไปบูชาอย่าไปมือเปล่า จะได้เป็น อารมณ์ ที่เราได้ระลึกถึงง่ายเอกลักษณ์อะไรต่างๆต่อมาตายไปบังเกิดในที่ใกล้อุสถนรกนรกบริวารมันมีนรก มหานรกนี่เป็นนรกใหญ่ ก็จะมีบริวารอีก8นรก ก็คืออุสถนรก นี้ตัวเองนี่ได้ฟังเสียงเปลวไฟ จึงหวนระลึกถึงผ้าแดงที่ตนเอาบูชา อากาศเจดีย์ ได้โอ้ เสียงเปลวไฟเนาะ เหมือนกับเสียง ที่ ผ้าแดงโดนลมพัดนะ เขาจึงตายไป บังเกิดในสวรรค์ตายจากนรกนั่นแหละ ตายปุ๊บก็ต้องเกิดปั๊บปฏิสนธิจิตกับ จุติจิตเนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะจุติจิตดับปฏิสนธิจิตก็เกิดนี่ ก็มีอีกคนหนึ่งเอาผ้าสาดก ลงแป้งเอาแป้งใส่ให้มันแข็งอะ ถวายแก่ภิกษุหนุ่มผู้เป็นบุตร เวลาที่ทอดผ้าไว้แทบเท้าพระลูกชาย ก็พระลูกชายคงถือธุดงค์นะก็ถือเอานิมิตคือ เครื่องหมายในเสียงแผ่นผ้าคือตัวเองวางผ้ามันแข็งก็เลยมีเสียง ต่อมาบุรุษนั้นก็ตายไปบังเกิดในที่ใกล้อุสดนรกก็หวนระลึกถึงผ้าสาดกนั้นได้เพราะได้ยินเสียงเปลวไฟ จึงตายไปบังเกิดในสวรรค์เหมือนกันโอ้ ได้ยินเสียงนะไม่ต้องไปเห็นก็ยังได้ นี่ถ้าเราไปสวดมนต์นี่เนาะ ไปสวดมนต์ในที่เจดีย์ที่ต่างๆเสียงอันนั้น ก็เป็นเสียงที่เกิดด้วยบุญ เราไป เกิดไปได้ยินเสียงพระสวดพอดี ก็เลยระลึกขึ้นมาได้ ก็ เกิดกุศลน่าจะตายเหมือนกัน ชนทั้งหลายผู้เกิดในนรกระลึกถึงกุศลกรรมได้ตามธรรมดาของตนแล้ว ตายไปบังเกิดในสวรรค์ดังพรรณนามานี้ก่อน ส่วนสัตว์ผู้ระลึกไม่ได้ตามธรรมดาของตนพญายมก็ย่อม ถามถึงเทวทูตสามเมื่อระลึกไม่ได้ก็ต้องหาเหตุให้ระลึกให้ได้ก็เอาเทวทูตสามมาถาม ว่าเคยเห็นเทวทูตที่ส่งไปให้บ้างไหม เทวทูตที่หนึ่ง แก่ ที่สองเจ็บไข้ที่สามตายระลึกได้บ้างไหมเนี่ย โอ้ยทำไมจะระลึกไม่ได้นะแน่ว่าเข้าไปนั่นทำไมจะระลึกไม่ได้ ก็ระลึกได้แต่ว่าไม่ได้ระลึก ว่าจะต้องทำบุญ ระลึกได้ว่า เราจะต้อง ไปด่าไอ้คนนั้นมันเราจะต้องไปจัดการกับไอ้นี่มันมาดูหมิ่นเรามันมาแย่งผลประโยชน์เรา ระลึกได้ว่าเรามีโภคสมบัตินู่นนี่นั่น ก็ระลึก ไม่ได้ด้วยสติ แต่ระลึกได้ด้วยสัญญาอันประกอบ ด้วยความวิปลาสมีตัณหาเป็นต้น ส่วนสัตว์ ผู้ระลึกไม่ได้ตามธรรมดาของตนพญายม ย่อมถามถึงเทวทูตสามบรรดาสัตว์เหล่านั้นบางตนก็ระลึกได้เพียงเทวทูตที่หนึ่งเท่านั้น เขาเตือนบอกเห็นคนแก่ก็ระลึกได้ แต่บางคนระลึกได้ถึงเทวทูตที่สองและที่สามไม่เหมือนกัน ส่วนสัตว์ใดระลึกไม่ได้ด้วยเทวทูตทั้งสาม พญายมจะเตือนสัตว์นั้นให้ระลึก ได้เอง ตัวอย่างผู้ที่ถูกเตือนนะ พญายมเขาก็เตือนได้เหมือนกัน เขาต้องเตือนนั่นแหละเพราะเขามีหน้าที่ต้องเตือน ไม่ใช่พญายมมีหน้าที่ ในอันที่จะมาเที่ยวฆ่าใครแต่ใครนะไม่ใช่อย่างนั้นนะเข้าใจผิด ไอ้การฆ่าเนี่ยมัน ไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นมันเป็นหน้าที่ของ อุปทานขันธ์ห้ามันฆ่าตัวมันเองอยู่แล้ว เล่ากันมาว่าอมาตย์คนหนึ่งได้บูชาพระมหาเจดีย์ ที่ ลังกาสุวรรณมาลิกะเจดีย์ ด้วยดอกมะลิหนึ่งหม้อแล้วได้แบ่งส่วนบุญ ให้แก่พญายมนี่ทำบุญก็ต้องอุทิศส่วนบุญนะ ที่เราสวดกันนะ อิมินาบุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรานี่ ก็ต้องแบ่งให้พญายมด้วย นายนิรยาบาลทั้งหลายก็ได้นำเขาอำมาตย์ผู้นี้ ผู้บังเกิดในนรกด้วยอกุศลกรรมบางอย่างไปยังสำนักพญายม เมื่อเขาระลึกถึงกุศลไม่ได้ด้วยเทวทูตทั้งสาม เขาเตือนแล้วก็ยังระลึกไม่ได้พญายมจึงตรวจดูเอง ลองตรวจดูซิว่าทำบุญอะไรไว้พลางเตือนให้เขาระลึกว่า ท่านได้บูชาพระมหาเจดีย์ด้วยดอกมะลิหนึ่งหม้อแล้ว ได้แบ่งส่วนบุญให้เรามิใช่หรือ โอ้โหตั้งนานแล้วยังระลึกได้อีกเนาะ บุญนี่มันต้องระลึกอยู่บ่อยๆนะบุญมันถึงจะ เพิ่มพูนแล้วก็มีค่ามากมีอานิสงส์มากทำแล้วลืมไปเลยไม่ได้ผล แต่คนบางคนก็บ้าบอคอแตก ระลึกอยู่แต่ไอ้กับชั่วของคนอื่นอยู่นะมันไม่ดีมันเลวอย่างนั้นมันเคยทำ ไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ก็จำอยู่นั่นนะแล้วใครล่ะ เป็นผู้ได้ ไอ้ การจำ กรรมชั่วนั้นก็ตัวคุณเอง แล้วมันได้ผลอะไร ได้ผลก็คือเกิดอกุศลมีความโกรธเกลียดแก่บุคคลนั้นๆเพิ่มพูนอยู่ เมื่อพญายมบอกอย่างนี้ เขาก็ระลึกได้แล้วตายไปเกิดอย่างเทวโลกฝ่ายพญายม แม้ตรวจดูด้วยพระองค์เองแล้วเมื่อไม่เห็นกรรมดีที่เขาทำและอุทิศให้พระองค์บ้าง ก็จะทรงนิ่งเสียด้วยทรง ดำริว่าสัตว์นี้จะ เสวยทุกข์มหันต์นี่ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำบุญเป็นที่พึ่งของตนทีนี้การลงโทษในนรกมันก็ น่ากลัวน่าสยดสยองซึ่ง ก็อาจจะมีคนบอกว่าไม่จริงไม่จริงไม่จริง มันหลอกกันหลอกลวงกันโอ้ยศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาของการหลอกลวง คุณก็ลองพิจารณาดู ว่าถ้าคุณฆ่าสัตว์เป็นประจำลักทรัพย์เป็นประจำประพฤติผิด ในกามคือบูในคู่ครองของคนอื่นเป็นประจำพูดคำ ไม่จริงเป็นประจำคำยุยงให้เขาเกลียดกันคำ หยาบคายคำเพ้อเจ้อมีจิตโลภมาก อยากแต่ได้ของที่ผู้อื่นเขาเป็นเจ้าของ คิดอยากได้อย่างเดียวมีความโกรธรุนแรงคิดให้ไอ้คนที่เราโกรธมันชิบหายแล้วก็มีความเห็นผิดว่ากรรมไม่มีผลกรรมไม่มี เมื่อเราทำอยู่อย่างเนี้ยเป็นประจำเนี่ย ไอ้กรรมทั้ง10อย่าง ที่ เราทำเอาไว้เนี่ย พิจารณาดูซิว่ามันสมควรที่ จะให้ไปเกิดในนรกได้ไหม บางคนอาจจะบอกว่า ไม่เห็นสมควรเลยอ่ะแล้ว สมควรจะไปเกิดที่ไหนอะ ไปเกิดในสวรรค์เนาะ ในสวรรค์ เขามีแต่คนทำกรรมชั่วฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หรือผิดในกามเกิดกันอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดมีคน ทำกรรมชั่วแล้วไปเกิดในสวรรค์ได้จะเรียกว่าสวรรค์ไปทำไม <laughs> มันไม่ได้นะ เหตุคือกรรมชั่วจะไปให้เกิดผล ดีงาม ได้อย่างไร ทำกรรมใด ก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นตรงตามเหตุไม่ใช่ว่า ทำ กรรมชั่วแล้วไปได้รับผลดีทำกรรมดีแล้วไปได้รับผลชั่วนะมันไม่มีหรอก พญายมในเทวทูตสูตรกลับมาครั้นไต่ถามซักไซ้ไล่เลียงถึงเทวทูตที่3กับหลุดแล้วก็นิ่งอยู่ภิกษุทั้งหลาย พวกนายนิรยบาลลงกรรมกรก็ลงโทษบุรุษนั้นที่ชื่อว่าการจองจำ5อย่างโอ้ อะไรกันเนี่ยจองจำในมนุษยโลกก็มีอยู่แล้ว อะไรอ่ะก็ถูกจองจำด้วยโภคสมบัติต่างๆที่เรา เก็บทรัพย์สมบัติไว้เต็มไปหมดถ้ามันมีอะไรที่ได้ตามความอยากเราทั้งหมดมันไม่มีที่จะเก็บของอันนั้นไว้เลยนะเนี่ยอยากได้อะไรได้หมดแล้วก็โอ้ยที่เท่าไหร่จะพอแก่ การเก็บของของเรา มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกส่วนใหญ่อ่ะ มันก็อยากได้ แต่ มัน ไม่ได้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าได้อะไรมาแล้วทั้งหมดที่จะต้องเสียทั้งหมดจริงอันนี้แน่นอน เพราะฉะนั้น ก็ไม่พอนะเครื่องจองจำ มีโภคสมบัติอะไรของเรามียศถาบรรดาศักดิ์มีลูกมีเมียมีผัวมีญาติมี บ้านช่องห้องหออะไรก็แล้วแต่ มิตรสหายอะไรก็แล้วแต่ ผูกติดชีวิตของเราไว้ ในขณะยังเป็นมนุษย์อยู่ แล้วก็ประมาทมัวเมาทำ อกุศลกรรมบททุจริตทั้งสามอยู่ทีนี้ก็เลย จะได้การจองจำ5อย่างในนรก ไม่ใช่เฉพาะในมนุษยโลกไปนรกยังได้อีกคือเอาตะปูเหล็กแดง ตรึงมือสองข้าง <laughs> ตะปูอย่างเดียวแย่อยู่แล้วดันเอา ตะปูไปเผาไฟให้แดงอีกโอ้ย ทารุณสุดๆเท้าสองข้างและกลางอกเป็น5อย่างนะบุรุษนั้นเสวยทุกเวทนาอันกล้ารุนแรงเผ็ดร้อนอยู่ณ ที่นั้น และไม่ตายตลอดเวลาที่บาปกรรมยังไม่สิ้นโอ้ย ฆ่าตัวตายก็ไม่ได้ บาปมันไม่ยอม เราต้องเสวยทุกข์กันไป มันน่าเศร้าจริงๆเนาะวัฏสงสารนี่จะอยู่กันไปทำไมเนี่ยพวกเราเนี่ย โดยเฉพาะอยู่ในนรกอยู่ทำไม มาอยู่เป็นมนุษย์นี่ก็ยังแย่อยู่แล้ว อ้าวทำไมว่าแย่ อยู่เป็นมนุษย์มันก็น่าจะดี ก็มีอะไร ให้กินอร่อยอร่อยอาหารต้องมีเป็นตั้งเป็นพันๆหมื่นๆอย่างอะมั้ง ภาพก็เยอะแยะสวยไปหมด แต่ลืมไปว่า มันมี ความแก่เจ็บตายและโลภโกรธหลง เบียดเบียนอยู่พูดง่ายๆว่า ทุกอริยสัจเบียดเบียนอยู่ กับชีวิตความเป็นมนุษย์นี่แหละ แต่โดยที่จริงแล้วก็เบียดเบียน ขันธ์ทั้งหมดอะไม่ว่าอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไง นาทีราคะสโมอาคี นาดีโดสะสโมกะลี นาทีคันธะสมาดุคา นาทีสันติปรังสุขัง ไฟเสมอด้วยราคะไม่มีนี่ ไฟราคะไม่ได้เผาเฉพาะ ในจิตใจเรานะมัน ไปเผาเป็นไฟนรกในเมืองนรกได้อีก โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี การประทุษร้ายทำลายกันนี่คนโกรธนี่ฆ่าได้หมดพระอรหันต์พ่อแม่อะไรทำได้หมด ทุกข์เสมอด้วยขันธ์ไม่มี ไม่ว่าขันธ์ไหนนะขันธ์ ในอดีตปัจจุบันอนาคต ขันธ์ที่เป็นรูปขันธ์หรือนามขันธ์เนาะ มีแต่ทุกข์อริยสัจทั้งสิ้น และประการสุดท้ายนี่ก็คือ ความสุขเสมอด้วยความสงบกิเลสไม่มี พระนิพพานนี่แหละ เพราะฉะนั้น ชีวิตของสัตว์โลก ทั้งหมดในวัฏสงสารนี่เป็นเพียงทุกข์อริยสัจ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่านั้นเอง ทีนี้ สัตว์นรกโดนลงโทษ ด้วยไฟแล้วก็ยังไม่พอนะ ด้วยตะปู ตรึงก็ไม่พอ พวกนายนิรยาบาลจับบุรุษนั้นนอนลงแล้วถากด้วยผึ่ง ผึ่งนี่มันก็น่าจะเป็นอาวุธชนิดหนึ่ง บุรุษนั้นเสวยทุกเวทนาอันกล้ารุนแรงเผ็ดร้อนอยู่ณที่นั้นและไม่ตายตลอดเวลาที่บาปกรรมยังไม่สิ้นโอ้ย อะไรกันนี่พวกนายนิรยาบาลจับบุรุษนั้น ตั้งเอาเท้าขึ้น ศีรษะลงแล้วถากด้วยพระโอ้ถากด้วยผึ่งไม่พอเอาด้วยพระอีกเหรอเนี่ย เอาอีก ไม่พออีกพวกนายนิรยาบาลจับบุรุษนั้นเอาเทียมรถให้แล่นไปแล่นมาบนพื้นอันร้อน ลุกเป็นเปลวไฟโชติช่วง โอ้ยทำไมมันโหด ทรงพระโหดอย่างนี้ล่ะ ไม่ทรงเมตตากันบ้างเลยเหรอเนี่ย ก็เวลาที่คุณไปฆ่าเขาคุณเมตตาเขาบ้างไหมล่ะ เวลาที่คุณไปลักขโมยเขา คุณกรุณาเขาบ้างไหมเวลาที่คุณไปประพฤติผิดลูกเมียเขาอะ คุณสงสารเขาบ้างไหมกรุณาเขาบ้างไหม เวลาคุณพูดคำไม่จริงคำยุยง ส่อเสียดให้เขาเกลียดกันพูดคำหยาบพูดคำเพ้อเจ้อเวลาที่คุณโลภมาก ขโมยของผู้อื่นด้วยใจของคุณด้วยความโลภของคุณเวลาที่คุณโกรธแล้วก็แช่งให้เขาตายเวลาที่คุณมีความเห็นผิด ว่ากรรมไม่มีผลกรรมไม่มีไอ้ที่เวลาที่คุณทำกรรมแบบนี้อยู่เนี่ย กรรมอันเนี้ย คุณรู้บ้างไหมว่า มันจะให้ผล ในนรกอย่างนี้ ไม่เคยรู้ก็จงรู้ซะเลย นอกจากจะถูกจับ เอาเทียมรถแล้วบังคับให้ขึ้นลงภูเขาเท่าฐานลูกใหญ่อันร้อนลุกโชนเอาอีก ไม่จบไม่สิ้นเนาะ โอ้ยอะไรเนี่ย จับเอาเท้าขึ้นเอาศีรษะลงทุ่ม ลงไปในโลหะกุมพีอันร้อนแดง ร้อนแดงลุกเป็นแสงโชติช่วงอีกเอา โอ้ โชว์อะไรกันเนี่ย คอนเสิร์ตอะไรกันเนี่ยนะเอาเท้าขึ้นศีรษะลงทุ่ม บุรุษนั้นถูกต้มอยู่ในโลหะกุมพีนั้นจนเดือดเป็นฟองเมื่อถูกต้มจนเดือดเป็นฟองอยู่ ในโลหะกุมพีหม้อโลหะนั้นบางครั้งก็โผล่ขึ้นมาบางครั้งก็จมลงไปบางครั้งก็ลอยขวางไป